สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คในส่วนของสภาพแนวโน้มอากาศนะครับในช่วง 10 วันข้างหน้านะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการวางแผนไม่ว่าจะทำการเพาะปลูกหรือว่าวางแผนการเดินทางนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปในช่วงนี้ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมนะครับมีกำลังปานกลางนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะแรงนะครับส่งผลทำให้วัน2วันนี้ในโซนทางด้านตอนบนของประเทศอากาศเริ่มที่จะเย็นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่ภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วงวัน2วันนี้ แล้วก็ประมาณต้นเดือนนะครับก็จะมีฝนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในโซนทางด้านภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนแล้วก็อากาศลักษณะอากาศจะเป็นยังไงนะครับในช่วง10วันข้างหน้านะครับจากวันนี้วันที่28พฤศจิกายนจนถึงวันที่8ธันวาคมนะครับเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ก็ถ้าวันนี้นะครับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงนะวันที่28นะครับ ก็ส่งผลทำให้วันนี้หลายพื้นที่มีลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็อากาศจะเริ่มเย็นลงในส่วนของตอนบนของประเทศนะครับโดยเริ่มจากภาคเหนือก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและก็ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบนนะครับ ส่วนภาคใต้ตอนล่างในช่วงวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้รวมทั้งทะเลอันดามันก็ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงส่งผลทำให้มีฝนตกชุกในช่วงนี้นะครับในโซนของภาคใต้ นี่คือโมเดลวันที่28พฤศจิกายนนะครับ พอวันที่29นะครับก็ยัง เหมือนวันที่28แต่ว่าลักษณะลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนลงมาก็จะมากขึ้นส่งผลทำให้อุณหภูมิบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะยอดดอยหรือว่ายอดภูก็จะหนาวนะครับหนาวในที่นี้ก็คือต่ำกว่า15องศานะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะอากาศเย็นนะครับ15องศาถึง20องศาโดยประมาณนะครับในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับส่วนภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วง วันนี้นะครับวันที่29ถ้าดูจากโมเดลจะเห็นนะว่ามีกลุ่มฝนที่อ่าวไทยเป็นจำนวนมากที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในส่วนของ ทางด้านภาคใต้นะครับก็ถือว่าในโซนอื่นอากาศหนาวลงนะครับอากาศเย็นลงแต่ว่าภาคใต้ก็เป็นหน้ามรสุมนะครับอากาศก็จะ มีลักษณะที่ค่อนข้างจะฝนตกเยอะนะครับฝนตกชุกในช่วงนี้ก็เป็นหน้ามรสุมในส่วนของโซนภาคใต้นะครับนี่คือโมเดลวันที่29พอวันที่30อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นนะพออากาศเริ่มอุ่นขึ้นก็จะเริ่มมีฝนกลับมาในโซนทางด้านตอนบนของประเทศบางพื้นที่นะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมก็จะ มีในส่วนของคลื่นลมกระแสลมตะวันออกนะครับที่พัดเข้ามานะครับถ้าดูจากตรงนี้ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจากช่วงแรกจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพอวันประมาณวันที่30นะครับ ลมก็จะต่ำลงกลายเป็นลมตะวันออกนะเป็นคลื่นลมตะวันออกที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกภาคกลางนะครับส่งผลทำให้ในโซนภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลางเริ่มที่จะมีฝนบางพื้นที่นะครับ อาจจะมีฝนในริมทางด้านตะวันออกนะครับมีฝนแต่ไม่หนักนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็เป็นลักษณะของฝนที่ทำให้เกิดความชุ่มชื้นได้เช่นเดียวกันในโซนภาคใต้ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับนี่คือโมเดลวันที่30นะครับ ก็ลักษณะอากาศช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือจะมีในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นเป็นระลอกนะครับพัดลงมาเอาความหนาวเย็นลงมาหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกนะพออากาศอุ่นลงนะลมตะวันออกเฉียงเหนือถอยร่นไปก็จะเป็นลมตะวันออกนะครับที่พัดเอาความชื้นเข้ามาก็จะมีบางพื้นที่ที่มีลักษณะฝนตกนะครับนี่คือโมเดลวันที่30พอโมเดลวันที่1ธันวาครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับลมตะวันออกก็พัดปกคลุม มีกำลังค่อนข้างจะแรงขึ้นนะครับส่งผลทำให้วันที่1ธันวานะครับ ภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเริ่มที่จะกลับมามีฝนค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เตรียมการเพาะปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้พืชเศรษฐกิจมันสำปะหลังอ้อยนะครับข้าวโพดนะครับส่วนท่านผู้ชมที่เก็บเกี่ยวข้าวก็จะได้เตรียมรับมือ เก็บข้าวนะครับในช่วงนี้บางพื้นที่ก็ตากข้าวนะครับถ้ามีฝนก็จะได้รีบเก็บข้าวก่อนนะครับในส่วนของภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกหนักนะครับวันนี้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับวันที่1ธันวาในโซนภาคใต้นะครับจะเห็นว่า มรสุม ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็จะมีสีฟ้าแล้วก็สีเขียวเข้มหลายพื้นที่ในโซนภาคอีสานภาคกลางนะครับแล้วก็ ภาคตะวันออกก็แสดงให้เห็นว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับนี่คือโมเดลวันที่1นะครับ1ธันวานะครับ พอวันที่2ก็จะมีฝนนะครับในโซนภาคเหนือนะครับลมตะวันออกเริ่มพัดเอาความชื้นไปถึงโซนภาคเหนือตอนบนนะภาคเหนือตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ในโซนภาคใต้ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่นะครับเกิดฝน ในส่วนของวันที่2นะครับลมที่พัดก็ยังคงเป็นคลื่นลมกระแสคลื่นลมตะวันออกอยู่นะครับที่ดูจากโมเดลนี่คือวันที่2ธันวานะครับท่านผู้ชม วันที่3ก็เช่นเดียวกันนะครับยังมีลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมอยู่นะครับในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกบางพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงวันที่3ธันวาส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมในโซนภาคใต้ก็ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับส่งผลทำให้ ทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนี่ยังต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็ ฝนที่ตกสะสมเป็นเวลานานนะครับทำให้เกิดน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากได้นะครับในช่วงนี้นี่คือในโซนภาคเหนือนะครับ ขออภัยนะครับในโซนในช่วงวันที่3ธันวาคม2566นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของโซนตรงนี้นะครับ พอเป็นวันที่4นะครับวันที่4ก็ จะเริ่มเห็น ลมเริ่มม้วนกลับขึ้นไปข้างบนเป็นลมตะวันออกนะครับท่านผู้ชมลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ลมจะเห็นว่าเริ่มที่จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาช่วงวันที่4ก็จะเป็นช่วงที่อากาศมีความแปรปรวนนะครับก็จะเป็นแนวปะทะระหว่างของมีฝนแล้วก็อากาศเย็นจะเริ่ม แผ่ลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ช่วงแรกก็จะมีความแปรปรวนของอากาศสูงนะครับมีทั้งลมทั้งฝน แล้วก็ในขณะเดียวกันโซนภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนที่ตกหนักนะครับในช่วงนี้นะครับนี่คือโมเดลในช่วงวันที่4ธันวานะครับท่านผู้ชม ภาพรวมก็คือภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่แล้วก็ภาคใต้นี่ก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือฝนหนักอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับนี่คือโมเดลวันที่4นะครับ วันที่5ก็เช่นเดียวกันครับ4 5นะครับตั้งแต่วันที่1นะครับถึงวันตอนนี้วันที่5ก็จะเห็นนะครับว่า ลมตะวันออกยังพัดปกคลุมอยู่นะครับส่งผลทำให้ ภาคเหนือนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนแล้วก็ทางด้านอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนะครับที่สำคัญภาคใต้หนักนะครับโมเดลจากถ้าดูจากโมเดลวันที่5ธันวาคมนี้นะครับจะเห็นว่า ลักษณะของ กลุ่มฝนค่อนข้างจะ ครอบคลุมเยอะนะครับในส่วนภาคใต้เพราะฉะนั้นยังต้องเฝ้าระวังนะครับในวันที่5ธันวานะครับนี่คือโมเดลวันที่5ธันวา วันที่6ลมที่พัดลงมาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเต็มที่นะครับก็ส่งผลทำให้ ฝนในโซนตอนบนของประเทศยกเว้นภาคเหนือนะครับที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่อีสานกลางตะวันออกฝนก็จะเริ่มลดลงแล้วก็จะเริ่มมีลมกระโชกแรงแล้วก็ ช่วงนี้อากาศก็จะเริ่มเย็นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับในโซนทางด้านภาคอีสานโดยเฉพาะทางด้านโซนอีสานตอนบนนะครับอากาศก็จะเริ่มเย็นขึ้นในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคใต้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับนี่คือโมเดลวันที่6ธันวานะครับ ก็อากาศจะเริ่มเย็นลงอีกระลอกหนึ่งนะครับ ในวันที่6นะครับ นี่นะครับพอวันที่7ก็จะ มีอากาศเย็นลงนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่6นะครับจนถึงวันที่7อากาศจะเริ่มเย็นลงนะครับลักษณะลมก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือฝนก็จะเริ่มลดลงนะครับแต่ว่าส่วนภาคเหนือตอนบนก็ยังคงมีโอกาสได้จะเกิดฝนอยู่นะครับแล้วก็ภาคใต้เหมือนเดิมนะครับภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องอยู่นะครับนี่คือโมเดลวันที่7ธันวานะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับตั้งแต่วันที่28ถึงวันที่7ธันวานะครับ28พฤศจิกาถึง7ธันวาคมนะครับ ก็เริ่มจาก28 29 อากาศเย็นนะครับพอวันที่30ก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับแล้วก็จะเริ่มมีฝนเข้ามาวันที่1ก็จะเริ่มมีฝนนะครับในโซนตอนบนของประเทศนะครับ ก็หลังจากนั้นก็มีฝนมาเรื่อยๆนะครับมีโอกาสเกิดฝนเรื่อยๆ1 2 3นะครับ4 5นะครับ พอวันที่6ก็จะเริ่มมีลมหนาวพัดลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ ก็จะฝนก็จะหายไปนะครับลมก็จะแรงก็จะกลายเป็นในส่วนของอากาศเย็นนะครับนี่คือโมเดลตามการคาดการณ์ตั้งแต่วันที่28ถึงวันที่7พฤศจิกายน28พฤศจิกายนถึง7ธันวาคมนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของแนวโน้มฝน7วันนะครับ28ถึง4นะครับท่านผู้ชม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในช่วงวันที่1 2 3 4ธันวามีโอกาสที่จะเกิดฝน 10ถึง 30% ของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะวันแรกวันที่1นะครับมีโอกาสเกิดฝน 10 30% นะครับลมกระโชกแรงนะครับ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันที่1ภาคกลางนะครับ เช่นกันกับในส่วนของ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ1 2 3 4มีโอกาสเกิดฝน 10-30% ของพื้นที่นะครับวันที่2ธันวาลมกระโชกแรงนะครับ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับวันที่ตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่4มีโอกาสเกิดฝนตก 20-40% ของพื้นที่นะครับ แล้วก็2 3ธันวานี่เฝ้าระวังลมกระโชกแรงนะครับ22กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่คือภาคตะวันออกนะครับ ภาคเหนือตอนบนนะครับ โอกาสเกิดฝนน้อยนะครับ1 2 3 4นะครับแต่ว่าลมกระโชกแรงวันที่1 2ประมาณ15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับเช่นเดียวกันนะครับ1 2มีโอกาสเกิดลมกระโชกแรง 15% นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในช่วงวันที่1นะครับภาคอีสานตอนบนวันที่1มีโอกาสเกิดฝน 10% ของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคอีสานตอนล่างนะครับ อีสานตอนล่าง ก็มีลมกระโชกแรงวันที่2 3 4นะครับ2 3เนี่ย22กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่28ถึงวันที่4มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝน 40% ของพื้นที่นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง มีโอกาสที่จะเกิดฝน 60% ของพื้นที่นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่4ธันวาคมนะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝน ประมาณ 40-60% ของพื้นที่นะครับในช่วงนี้นะครับช่วงระหว่างวันที่28ถึง4ธันวาคมนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับในส่วนของภาพรวมแนวโน้มฝนในช่วง10วันข้างหน้านะครับเป็นข้อมูลอัปเดตมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ